ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการใช้ Padlet นะคะ ขั้นแรกของการใช้ Padlet ก็คือเราก็เข้า Google นะคะ พิมพ์คำว่า Padlet เข้าไป Padlet นะคะ แล้วก็ Enter ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Padlet นะคะ นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Padlet นะคะ Padlet ตัวนี้เราก็ใช้เป็นกระดานข้อความหรือการใช้ในการตอบโต้นะคะ ใช้ในการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างครูกับนักเรียนก็ได้ นะคะ ต่อไปเราก็ใช้การล็อกอิน แล้วก็ไปที่ปุ่มล็อกอินนะคะ ส่วน Padlet นี้นะคะจะให้เราเลือกล็อกอินโดยการใช้ ล็อกอินผ่าน Google หรือว่าจากผ่านของ Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้แล้วแต่ ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเข้าด้วย Google กันนะคะ ตัวนี้ก็เลือกบัญชีของ Google ไป รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ Padlet ได้เชื่อมต่อกับ Google ของเรา แล้วก็กดอนุญาต กดอนุญาตปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ Padlet ของเราแล้วนะคะ ที่เป็นบอร์ดหรือว่าเป็นกระดานข้อความของเรา ตัวนี้เราก็จะบอกให้รู้ว่าที่เราสร้างมีอะไรบ้าง มีกี่อย่างนะคะ ตัวนี้กิจกรรมมีเพื่อนได้มาตอบหรือว่า มีคนมาเสนอความคิดเห็นกี่คนแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์แนบต่างๆนะคะ เรามาดูบอร์ดของเรา วิธีการสร้างบอร์ดใหม่ แล้วก็ไปที่ New Padlet คลิกเข้าไปนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูตัวนี้มันจะเป็นการสร้าง Padlet ของเรา Title ชื่อเราจะตั้งชื่อว่าอะไร แล้วก็พิมพ์ลงไป แบบฝึกหัด ถามตอบ ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นคำขยายความ ของ ข้างหน้านะคะ ดูใหม่ คำขยายความ แล้วก็พิมพ์ไป ว่ายังไงเมื่อกี้ คำกระดานคำกระดาน คำถามน่ารู้ก็ได้ คำถามน่ารู้ ปุ๊บ ตัวนี้ เขียนว่าความรู้ ทั่วไป ต่อไปเราก็เรียก Layout นะคะ ว่าเราจะเอารูปแบบไหน ตัวนี้จะเป็น Freedom ตัวนี้จะเป็น Grid แล้วก็ Stream ต่อไป Wallpaper เราจะเลือกแบบไหน ถ้าไม่พอใจเราก็กด More นะคะ แล้วก็เราสามารถ Add ได้ ว่าเราสามารถเลือกรูปจากภายนอกได้นะคะ Add image เข้ามาปุ๊บเอาไฟล์รูปจากเครื่องของเรานะคะ รอเขาอัปโหลดแป๊บหนึ่งจากนั้นเราก็กดโอเค รูปที่ได้ก็จะมาเป็น wallpaper ของเรานะคะเสร็จแล้วเราก็กดกลับ จากนั้นธีมตัวนี้ ธีมของมันก็จะต้องเสียตังค์ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ ต่อไปไอคอนเราสามารถเลือกเปลี่ยนไอคอนได้นะคะ จะไปปรากฏหน้าโหมดของเรานะคะ คล้ายๆกับกลุ่มใน Facebook อะค่ะ เราสามารถเลือกไอคอนได้ตามที่เราต้องการนะคะสมมุติเลือกตัวนี้ปุ๊บ เราก็กด back กลับนะคะ ต่อไปการโพสต์ตัวนี้ เราจะให้เขาระบุชื่อหรือไม่ระบุชื่อก็ได้ ติ๊กตัวนี้หรือจะมีการคอมเมนต์หรือไม่สามารถคอมเมนต์ก็เลือกตัวนี้ได้นะคะ ต่อไปที่อยู่หรือ URL เราสามารถเปลี่ยน user หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่ของเราได้ให้ชื่อที่มันจำง่ายๆ ตัวนี้เป็น TG ก็ได้นะคะ จากนั้นตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้ภายหลังนะคะ เราก็กด save close เราก็จะได้บอร์ดกระดานข้อความของเรา เราก็จะขึ้นโพสต์โดยการกดเครื่องหมายบวกตัวนี้นะคะ โพสต์ตัวแรกของเราจะขึ้นมาแล้ว หัวข้อเราจะบอกว่าข้อที่1แก้ถ้าเราสมมติกดผิดไปแล้วนะคะ เราสามารถกดข้างบนนี้ในการแก้ไขได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มดินสอ แก้ไขโพสต์อีกนะคะกดโพสต์แก้ไข ตัวนี้เราก็บอกว่า จังหวัดใด ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตัวนี้เราก็เสร็จเรียบร้อย เราก็รอเพื่อนมาคอมเมนต์ว่าจังหวัดอะไรนะคะ ในช่องคอมเมนต์ตัวนี้ หรือเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอัน ทำไมไม่ได้วะ นี่นะคะเราก็กดปุ๊บเพื่อนสามารถมาคอมเมนต์ได้ต่อไปเราก็บวกเพิ่มขึ้นมา ข้อที่2จังหวัดอะไร เล็กที่สุด ในประเทศไทย นี่คือคำถามนะคะเราก็ลองให้เพื่อน หรือตัวนี้มันก็จะมีความสามารถในการแนบไฟล์ได้หรือว่าแนบรูปภาพได้นะคะ เลือกไฟล์รูปที่เราจะแนบลงไป ปุ๊บรอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะแนบให้เรานะคะ รอโหลดปุ๊บเรากดโอเค รูปก็จะมาปรากฏอยู่นะคะ หรือเราสามารถแนบวิดีโอก็ได้ ตอนนี้โดยการก็จาก แล้วก็ไปหามาวิดีโอรูปภาพหรือว่าไฟล์ต่างๆได้จาก Google นะคะ ตัวนี้ลองดูเราหาไว้แล้ว ปุ๊บจะเป็นตัวนี้ โพสต์ได้นะคะเป็นกระดานข้อความ ถ้าเราไม่พอใจหรือว่าต้องการแก้ไขกดที่แก้ไขได้นะคะ หรือถ้าเราต้องการจะลบเราก็กดที่ delete post ได้เลย ต่อไปถ้าเราไม่พอใจตัวนี้เราจะแก้ไขเราก็มากดที่ปุ่ม เฟืองนะคะ แก้ไขคำถามได้ จะเป็น Steam ก็ได้นะคะหรือจะเป็น Freedom แล้วแต่ว่าเขาจะให้มาอย่างไรเปลี่ยน wallpaper ก็ได้ ตามใจเราชอบนะคะ เปลี่ยนไอคอน พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กด save จากนั้นเมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็จะกดแชร์โดยการที่กดปุ่มแชร์ตัวนี้นะคะ แชร์ตัวนี้เราก็สามารถเลือกตัวนี้เป็น private ก็ได้เป็น โดยใช้ password ก็ได้หรือเป็นความลับหรือจะเป็น public นะคะ แล้วก็กดแชร์เราใช้ QR code ได้นะคะจากโทรศัพท์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเซฟแบบเป็นรูปภาพ พอเซฟปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะออกมาให้เราเรียบร้อยเลยว่าจะเป็นในลักษณะไหน ต่อไปในแนวของ PDF ก็จะบอกเรียบร้อยนะคะวันที่เท่าไหร่ใครมาเม้นบ้างหรืออะไรบ้างเราจะสะดวกในการตรวจงานนะคะ ต่อไปหรือจะเป็นแบบ Excel หรือว่าแบบ Print Out นะคะเลือกเอาแล้วแต่ชอบนะคะ ต่อไปเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดออกหรือว่าถ้าเราต้องการกลับไปที่หน้าของเรานะคะ หรือกระดานของเราเราก็ไปกดที่คำว่า padlet ตัวนี้นะคะเพื่อ go home เราสนใจอันไหนเราก็เข้าไปแก้ไขได้ตลอดนะคะ เข้าไปเช็คได้ นี่คือบอร์ดข้อความของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะได้วิธีการใช้ padlet ไปอย่างล้นหลามนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ